ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่าน ครับ สารานาลูครับ นำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ้ง ครับ อันนี้ ไดโวครับ ไดโว สำหรับผู้ พี่น้องผู้เฮ็ดเกษตร ต้นทุนหน่อยครับ เพราะว่า เครื่องมือตัวนี้ เป็นไดโว ขนาด ใส่ไฟใส่กระแสไฟยี่สิบสี่โวลต์ครับ สามารถดึงน้ำ ดึงน้ำไปเป็น ร้อยเมตร สองร้อยเมตรได้ครับ เฮากะวิธีการก็คือ ไดโว ก็ใส่ได้ อยู่กับกระแสไฟอยู่กับหม้อเฮาครับเฮากะ ก็มีสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ ใส่ใส่งานดีครับ เวลาฉุกเฉินเวลาจำเป็นสำหรับผู้ต้นทุนหน่อย เกษตร เฮ็ดลงลงมือเฮ็ดเกษตร อุปกรณ์ หรือทุนยังบ่ถึงยังยังบ่ทันมีทุน ทุนหน่อยๆเฮาก็ สามารถนำเอาไดโวตัวนี้มาใส่ ดึงน้ำหดต้นไม้ต้นไร หดหัวสวนได้ครับพี่น้อง อ้ายไส้น้องนุ่งทุกท่านเพื่อนฝูง ครับเบิ่งตัวอย่างครับ เบิ่งเป็นแบบอย่าง ลักษณะของเขาก็สิมี หัวจุกหัวจุกสิมี หมายถึงว่า ตัวส่งน้ำครับ เกี่ยวสิมีเกี่ยวน้อยเกี่ยวใหญ่ พี่น้องสิมีเกี่ยวน้อยเกี่ยวใหญ่ ถ้าเราอยากใส่สายยาง ขนาดนิ้วหรือขนาด หกหุน ก็สามารถใส่ได้ครับ เขาสิมีเกี่ยวให้มาพร้อม เราก็ เอามาสุบประกอบเองครับ วิธีการ ก็คือเฮา ครับเบิ่งพี่น้อง สามารถดึงน้ำได้อยู่ ตลอดครับตัวนี้อยู่กับกระแสไฟ อยู่กับกระแสไฟการจ่าย ครับ ใส่หม้อขนาด ขนาดนี้ครับ อ่า เบิ่งตัวอย่างครับพี่น้อง วิธีการก็คือเฮาเอาต่อสายบวกสายลบ ครับต่อสายบวกสายลบพี่น้อง เขาก็ที่ทำงาน เขาก็ที่ทำงานดึงน้ำครับ เขาก็ฉีด เขาทำงานแล้วพี่น้อง ครับดึงน้ำขึ้นไปแล้วครับ กระแส กระแสไฟ เขาก็ที่ทำงาน ดึงน้ำให้เรา ครับ ถึงเป็นแบบอย่างเบิ่ง สาระน่ารู้ครับนำเสนอให้พี่ให้น้อง ผู้เฮ็ดเกษตร ครับกำลังไฟ เฮาก็ใส่หม้อแบตเตอรี่ครับ ก็ อยู่ได้ใส่งานได้อยู่ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับพี่น้องก็อยู่กับกระแสไฟหม้อเฮาสิ จัดเก็บไฟ ได้หลายได้หน่อย ไปแล้วครับ พาไปเบิ้ง ปลายทางครับนี่และสำหรับสาย ครับท่านบ่พี่น้อง แรงแรงแรงดันเขานี่ถือว่าโอเคครับ สูงครับสูง อ่าก็ดึงน้ำขึ้นมาใส่ใจ หดต้นไม้ต้นไหลครับเพราะว่ายามเฮา ซอยกันหลายๆหลายๆทางครับพี่น้อง ยามเฮาจำเป็น ก็เป็นการ บ่ได้ใส่สิ้นเปลืองบ่ได้ใส่น้ำมันเป็นการสิ้นเปลืองครับพี่น้อง ครับ ครับไหลแห้งบ่ครับ อ่าพอคู่มือนี่ น้ำมันก็แพงครับน้ำมันแพง บ่ไหวน้ำมัน เฮาเฮ็ด เป็นการประหยัดแบบนี้ดีกว่าครับ สำหรับหม้อผม บ่ได้ใส่เวลาไฟหมดเฮาก็ไปชาร์จ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ชาร์จในแผงโซลาร์เซลล์ เฮามีแผงชาร์จไฟ เฮาก็เป็นการประหยัดไปอีกครับเฮาบ่ได้แล่นเข้าไป ชาร์จฟืนชาร์จไฟไฟฟ้าในบ้านในซอง เป็นการ เสียค่าใช้จ่ายไปอีกครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับนำเสนอให้พี่ให้น้อง ครับก็จะได้นำเสนอต่อไป เฮ็ดให้เบิ้งให้พี่ให้น้องเบิ้งเป็น สาระน่ารู้ของภาคเกษตร เฮาก็หาแนวปรับเปลี่ยนหาแนวคิดหาวิธีการ ทำ นำเสนอ ครับเกิดสติปัญญาเกิดความรู้ก็นำพี่นำน้อง ให้ หูที่ได้ไปปฏิบัติ เฮ็ดต่อไป สำหรับผู้ ที่ต้นทุนบ่หลาย ครับ เฮาบ่จำเป็นต้องจะไปซื้อน้ำมันเบนซินมาใส่เครื่องสูบน้ำครับพี่น้อง เอาเฮาเฮ็ดแบบประหยัด บ่ให้สิ้นเปลืองครับ การใส่ฟืนใส่ไฟในนี่เฮาก็ใส่ ระบบโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์คือ ตั้งระบบให้มีการชาร์จฟืนชาร์จไฟชาร์จใส่หม้อ ชาร์จเข้าหม้อใส่ใจเฮาก็มาใส่ใจ ดึงน้ำซอยกันครับ ครับดีป่ะพี่น้องเพื่อนฝูง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้มีประโยชน์ มีสาระน่ารู้ก็ขอให้ ทุกท่านเข้ามาเชื่อชมก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังแรงใจครับ ก็จะนำเสนอ คลิปดีๆมีประโยชน์ เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทาง ให้ความรู้ ได้มีสาระ ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ